podcasts นักลงทุน
มี stop เนี่ยกี่ช่องอันนี้สำคัญ สำคัญเลยนะว่าเสียเป็นเงินเท่าไหร่ ไม่นับเป็นช่องเป็นช่องได้ 3-4 ช่องแล้วก็ช่องเงินเท่าไหร่ คุ้มไหมอย่างผม RR ที่บอกเนี่ย RR ได้เท่าไหร่ R ได้เท่านี้ เห็นตัวเลขก่อนนะต้องเห็นตัวเลขก่อนเสียเท่านี้ รับได้ไหมรับได้เข้าซื้อ นะครับ product ก็แล้วแต่ของแต่ละคนนะผมก็ มีหุ้น มี block trade อะไรเงี้ยมี DW อะไรก็ แล้วแต่สินค้าที่ แต่ละคนถนัดแล้วกันแล้วก็สิ่งที่ทำให้ผมตอนนี้นะ สิ่งที่ทำให้ผมพออยู่ได้พอมีเงินกินเงินใช้เนาะเงินใช้จ่ายมันอยู่ที่ สำคัญเลยมันอยู่ที่ RR ผิดทางเนี่ยผมบอกเลยตอนนี้ผม 3-4 ช่องแต่ RR ที่ผมได้กับเสีย ผมลองคิดคำนวณคร่าวๆแล้ว ที่ลองคิด ทำมานะ RR อยู่ที่ประมาณ 7-8 1 ซึ่งประมาณสักถ้าเสียสักแสนหนึ่งถ้าได้ผมจะได้ประมาณสัก 7-8 แสน ถ้ามาหุ้นมันถูกทางแล้ว เป็น block trade โคตรเร็ว อย่างผมเทรดผมใช้เงินไม่เยอะนะ ผมใช้เงิน 2-3 ล้านแต่ไม่ได้ใช้เงินทั้ง 2-3 ล้านเทรด อย่าง block trade อ่ะ ผมวางเงิน 500,000 มัน 10% มันเทรดได้ก็เทรดได้5 ล้าน มันเทรดได้5 ล้านถูกปะแสดงว่า ถ้า5 ล้านถ้าหุ้นที่ผมซื้อ ขึ้นไป 10% ผมได้เท่าไหร่ผมก็ได้ 500,000 ละถูกปะผมก็ใช้เลเวอเรจช่วย แล้วเอาพวกเงินตรงนั้นนะเป็นบางเป็นแบบ เผื่อมันผิดทาง ซึ่งถามว่าเคยผิดไหมก็เคย มันเกินมาพวกนี้ก็ เอากันไว้กันไว้กันไว้ นะครับ เวลาที่ผม run ส่วนใหญ่จะไม่ run DW เพราะ DW มันเสีย time decay ใช่ปะผมยอมเสีย block trade ผมรู้เลยว่าเฮ้ยปีหนึ่งเสีย 4% กว่า เนาะผมว่าส่วนตัวผมมองว่าไม่แพงพอรับได้ไม่ต้องใช้เงินเราเอง อะไรประมาณนี้ แต่ข้อเสียก็อย่างที่รู้กันเนาะ ต้องโทรหาถูกปะต้องโทรหามานะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเทรดแรกๆจะเป็น full time ผมว่าไปเล่นพวก ไล่แบบ นั่นก่อนเลยนะ set50 set100ไล่ให้มันแบบนั่นมาก่อน แล้วค่อยมาถึงพวกนี้อันนี้มันจะเลเวลเลทมันจะเหนื่อยละถ้าเราแบบคุมความเสี่ยงไม่ได้เนาะ บันทึกกำไรขาดทุนอันนี้สำคัญอันนี้ความรู้สึกสำคัญ เนี่ย ความรู้สึกบางทีมีนะ cut หลายๆไม้ก็มีเนี่ย cut เอ้ยตอนแรก cut ครั้งแรกไม่เท่าไหร่เฮ้ยครั้ง2ครั้ง3ที่มันจะเริ่มแล้วแต่ผมจะบอกเลยว่าถ้าใครทำรอบได้ มันจะมีรอบของมันถ้าใครทำรอบได้ เราจะไม่กลัวเรื่องการ cut loss เลย อันนี้สำคัญ cut loss นี่แม่งเป็นประเด็นแบบประเด็นท้ายๆประเด็นท้ายๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเราได้รอบอย่างผมบอกว่าเฮ้ย RR 71ถ้าเราได้ตัวเดียวเราสามารถ มา cut หุ้นได้ประมาณ 7-8 ครั้งอะ ถามว่าโอ้โห ถามว่า มันจะเสียขนาด 7-8 ครั้งเลยเหรอวะแล้วได้ครั้งเดียวอะ ซึ่ง RR 1สำคัญความรู้เทรน อะไรชัดยังไงมันก็ต้องชนะมากกว่าอยู่แล้ว พอมันเห็นเงินตรงนั้นทีเนี้ย cut loss เชื่อไหมว่า cut loss เรื่องเล็ก cut loss เรื่องเล็กผมนี่เตรียมเงินไว้ cut loss เลยแต่ก่อนเข้าหรือจะคิดถึงกำไรถูกปะแต่เนี้ยมาเนี่ยมีเงิน cut loss แล้วอะกูได้ตัวนี้มา ซึ่งพอทำไปบ่อยเชื่อไหม cut loss จะเป็นเรื่องที่แม่งปกติเลยปกติซึ่งแบบอ้าว cut แล้วเหรออ้าว cut แต่ ถ้าเรายังทำรอบไม่ได้ ผมจะอธิบายให้ฟังนะถ้าเรายังทำรอบได้ยังไม่ได้เงินใหญ่แล้ว cut ตลอดอันนี้แม่งเครียดละ มันเครียดแล้วเพราะเราไม่ได้เงินใหญ่มา cut เลย กับอีกอย่างหนึ่งนะ คนที่ ใช้ RR ที่ใกล้เคียงกัน RR ที่ใกล้เคียงกันคือแบบไหน คือ cut 20,000 เอาเท่าไหร่เอา 20,000 cut 3-4 ช่อง เอา 2-3 ช่อง อันนี้เหนื่อย อย่างนี้เหนื่อยเอ้าก็ผม กลัว <laughs> ก็ผมกลัวมันจะลงมาก่อนต้องขายก่อนเฮ้ยแสดงว่าอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยนะเราจะเหนื่อยแบบเนี้ยเราจะเหนื่อยแบบนี้อีกเยอะ ถ้าเรายังก้าวข้ามผ่านการเอา 5-6 ช่อง 7-8 ช่อง 10-20 ช่อง 20-30 ช่องไม่ได้ เราแม่งเหนื่อยแน่นอน เราจะอยู่กับ 2-3 ช่องคัด 2-3 ช่องได้ 2-3 ช่องคัด 2-3 ช่อง แสดงว่าต้องโคตรแม่นเลยนะ ถามว่ามีไหมมี แต่ อย่างผมเองผมจะไม่เอาทางนั้นมันเหนื่อยไป เพราะว่าผมผ่าน4 ปีผมรู้สึกว่าเฮ้ย ตอนนี้ผมรู้สึกโอเคขึ้นแบบ เยอะมากๆแล้วไม่ได้เหนื่อยต้องโฟกัสมากบางที หุ้นมันติดเทรนนะ บางทีครึ่งเดือนนี่ไม่ทำอะไรเลย ครึ่งเดือนไม่ทำอะไรเลย พอมันติดปุ๊บจริงๆนะอยู่เฉยๆกลับได้เงินเยอะกว่า เพราะว่าถ้าเฝ้าขายแน่เพราะการแม่งสะบัดตลอดถูกป่ะเพราะเราไปดูอะไรที่มันเยอะเกินไปอะเยอะเกินไปผมถึงบอกว่าผมเป็นคนที่ดู bid offer แค่ตอนซื้อกับตอนขาย ตอนซื้อดูเพื่ออะไรดูว่าจะเข้าราคาไหนจะได้หรือไม่ได้จะสอด bid หรือจะเคาะขวา ดูแค่นั้นจบ แล้วดู bid offer ตอนขายดูเพื่ออะไรดูเพื่อว่ากันขายหมู ถึงเป้า Fibo ก็จริงเฮ้ย VA เหลือไหมเฮ้ย VA เหลืออยู่ลองดูอาการรวบถ้ารวบปุ๊บผมปล่อยผมจะไม่ขาย ถึงเป้าที่เรานั่นก็จริงนะแต่ผมขอดูอาการนิดนึง ว่าเฮ้ยถ้าตลาดดีแบบเนี้ยเห็นป่ะถ้าตลาดดีแบบเนี่ยวันสองวันสองสามเนี่ยเมื่อวานอย่างวันศุกร์ใช่ป่ะถ้าตลาดดีแบบเนี้ยถึงเป้ายังไงมีสิทธิ์ข้าม ผมต้องดูตลาดไปด้วย คือมันจะไม่เป๊ะผมบอกว่า เราต้องประเมินตลาดไปด้วยว่าเฮ้ยมันพอที่จะไปได้ไหมไปได้ไหมไปได้ไหม ดูแค่นั้นถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเป้าแล้วมันมีอาการสะบัดบิด off บิด off คงไม่ไปละผมก็ขาย แต่ถ้าดูมีอาการรวบรวบผมก็ปล่อย ปล่อยก็ดูเฮ้ยเป้าต่อไปมันจะไปตื้อตรงไหนแล้วค่อยไปปล่อยเห็นปะผมดูแค่นี้นะครับผมดูแค่นี้ นะครับ แล้วก็ ก็ มีต้องมีแบบ มีแผนนะอย่างตอนเนี้ยผมก็ออกกำลังกายกับ มีพวกเห็นปะมีภูมิมั่งไปเตะบอลกันมีตอนก่อนโอ้โหไม่ผมก็มีพวกที่เทรดนี่แหละ พวกกิจพวกนู่นพวกเนี้ยบางทีก็ไปเตะบอลกันทุกวันพฤหัสนู่นเนี่ยคือพยายามมีสังคมมากขึ้นอย่างหนึ่งคือ ขอแบบได้ออกกำลังกายมั่งเพราะว่าจริงๆนะผมจะบอกว่าการออกกำลังกายมันช่วยได้เยอะมาก สังเกตนะบางคนคิดเครียดวิ่งวิ่งปึ๊บปึ๊บมันผมไม่รู้นะมันเรียกว่าสารอะไรนะแต่รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นแต่ถ้าเรายังเหมือนผมตอนนั้นนะมันเครียด ถ้ายิ่งเทรดไปเรื่อยๆแล้วไม่ออกกำลังกายไม่ออกอะไรเลยมันจะแบบเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บยิ่งเสียนี่ยิ่งเก็บเก็บอย่างเงี้ยโอ้โหอันเนี้ยเหนื่อยอันนี้เหนื่อยนะครับต้องระวังดีๆ นะครับ
สรุปข่าวหุ้นประจำสัปดาห์
เงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบแคบขณะที่หุ้นไทยกลับมายืนเหนือ 1,400 จุดได้อีกครั้ง เงินบาทแข็งค่าเล็กน้อยแต่การเคลื่อนไหวในภาพรวมยังเป็นกรอบแคบๆตลอดสัปดาห์ขณะที่ตลาดรอติดตามปัจจัยและสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศรวมถึงสัญญาณการเข้าดูแลค่าเงินบาทของทางการ นอกจากนี้กระแสเงินทุนไหลเข้าของนักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะในตลาดพันธบัตรไทยมีสัญญาณชะลอลงเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงหลายสัปดาห์ก่อนอย่างไรก็ดีเงินบาทเริ่มทยอยแข็งค่ากลับมาในช่วงกลางปลายสัปดาห์ตามทิศทางของสกุลเงินในภูมิภาครับข่าวดีเรื่องการพัฒนาวัคซีน covid-19 ขณะที่เงินดอลลาร์สหรัฐเผชิญแรงขายหลังข้อมูลจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐออกมาแย่กว่าตลาดคาด สำหรับสัปดาห์ถัดไปธนาคารกสิกรไทยประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทที่ 30 ถึง 30.40 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตาม น่าจะอยู่ที่ถ้อยแถลงของประธานเฟดการตอบรับของตลาดต่อทีมเศรษฐกิจใหม่ของนายโจ ไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐสถานการณ์ covid-19 ทั่วโลกและข้อมูล PMI เดือนพฤศจิกายนของจีนและยูโรโซน ส่วนปัจจัยในประเทศได้แก่ รายงานเศรษฐกิจการเงินเดือนตุลาคม อัตราเงินเฟ้อในเดือนพฤศจิกายน และสกุลเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติ และปัจจัยทางการเมืองของไทย ขณะที่ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญได้แก่ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร การจ้างงานภาคเอกชนของ ADP ดัชนี PMI และดัชนี ISM ภาคการผลิตและภาคการบริการเดือนพฤศจิกายน ยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายในเดือนตุลาคม หุ้นไทยกลับมาปิดเหนือ 1,400 จุด โดยดัชนีเซ็ตปิดที่ระดับ 1,437.78 จุด เพิ่มขึ้น 3.49% จากสัปดาห์ก่อน ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 96,545.21 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 18.19% จากสัปดาห์ก่อน ดัชนี MAI เพิ่มขึ้นที่ 2.16% จากสัปดาห์ก่อนมาปิดที่ 327.93 จุด หุ้นไทยดีดตัวขึ้นช่วงต้นสัปดาห์ตามแรงซื้อต่อเนื่องของกลุ่มนักลงทุนต่างชาติ ขานรับความคืบหน้าในการพัฒนาวัคซีน covid-19 ก่อนจะปรับตัวลงในเวลาต่อมาท่ามกลางความกังวลต่อประเด็นทางการเมืองในประเทศ อย่างไรก็ดี ดัชนีหุ้นไทยทยอยฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงที่เหลือของสัปดาห์ สอดคล้องกับทิศทางของตลาดหุ้นในภูมิภาค หลังมีสัญญาณว่ากระบวนการถ่ายโอนอำนาจระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐ คนเก่าและคนใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว และมีข่าวดีเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลการทดลองวัคซีน covid-19 ตัวที่ 3 ในช่วงกลางสัปดาห์ สำหรับสัปดาห์ถัดไป บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมองว่าดัชนีหุ้นไทยมีแนวรับอยู่ที่ 1,430 และ 1,415 จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 1,455 และ 1,470 จุดตามลำดับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่ มาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจ และประเด็นทางการเมืองของไทย ตลอดจนสถานการณ์covid-19 ประเด็น Brexit และการประชุมของกลุ่ม OPEC Plus ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญได้แก่ ดัชนี PMI ภาคการผลิตและบริการ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร และอัตราว่างงานในเดือนพฤศจิกายน ขณะที่ข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญอื่นๆได้แก่ ดัชนี PMI ภาคการผลิตและบริการเดือนพฤศจิกายนของจีน ญี่ปุ่นและยูโรโซน และอัตราเงินเฟ้อในเดือนพฤศจิกายนของไทย
podcast นักลงทุน